เป็นโปรตีนจากพืชที่ย่อยง่ายมากๆ Adella ตอนนี้ขายไปแล้วมากกว่า สองจุดเจ็ด ล้านซองออยลดกับตัวนี้มา สามสิบ กว่าโลแล้วค่ะทุกคนหนึ่งซองโปรตีน ยี่สิบสาม กรัม เราผสมคอลลาเจน สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม ยังมีวิตามินครบถ้วน เจ็ด กล่องนี้เราจัดโปรอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง โอ้ ใครที่แบบมีปัญหา สามสี่ วันขี้ทีนะคะ นั่นคือต้นเหตุของมะเร็งลำไส้ Adella ไฟเบอร์ตัวนี้ไม่มียาผสมแม้แต่นิดเดียว เป็นผักและผลไม้มากกว่า ห้า ชนิด ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราแบบขับถ่ายง่าย และวันนี้จัดโปรสำคัญลดราคาเหลือเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินที่เอาไปเสริมค่ะ เสริมโปรตีน เสริมไฟเบอร์ ใครอยากลดเร่งด่วนกินทุกวันก็ได้ก่อนข้าวเที่ยง ตัวนี้จะดักแป้ง ดักน้ำตาล ดักไขมัน และมีตัวช่วยเร่ง burn เป็นส่วนผสมและสารสกัดปลอดภัยจากธรรมชาติ จากราคา สี่พันแปดร้อยสามสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ปีใหม่นี้ลดเยอะมากจริงนะคะ ฝากสินค้าของ Adella ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่และสดหน้าขอบคุณค่ะ